สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้ <coughs> นะคะ พี่ใบบัวเพิ่งได้กองทรายกองใหม่นะจ๊ะคุณแม่ที่ได้เงิน ได้คะแนนค่าสนับสนุนนะคะ จากผลไม้ที่พี่ใบบัวจะจำหน่ายไปทุกเย็นนะคะ วันละ30ตะกร้าคุณแม่ท่านใดที่สนใจอยากอุดหนุนก็แวะเข้ามาได้นะจ๊ะก็ได้มาเป็นกองดินนะคะ เพราะว่าที่หลับที่นอนนะคะ ก็เฉอะแฉะเนาะแม่ควานก็เลยอยากได้กองดินนะคะ มาใส่ก็ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ1กองให้นางเล่นด้วยเนาะดีใจไหมลูกให้นางเล่นด้วยแล้วก็เอามาใส่ตรงที่แฉะตรงนี้ด้วยนะคะ นี่สนุกไหมลูกสนุกไหมก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ มากดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบบัวด้วยนะ ที่ใบบัวมีเพจใบบัวช้างครอบครัว แล้วก็เพจใบบัวสาวตุ้ยนุ้ยนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะก็ฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจได้นะคะ มาดูความน่ารัก มาดูความสดใสนะคะ ของช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวช้างตกงานนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัว แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ควานด้วยเนาะนี่ได้เล่นดินทรายแล้วสาวอ้วนหนุกไหมลูกหนุกไหมทรายกองใหญ่ก็ฝากคุณแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาอุดหนุนร้านใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะจ๊ะผลไม้ออนไลน์นะจ๊ะวันวาดปอนออนไลน์ให้กับพี่ใบบัวได้นะคะช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ จัดจำหน่ายทุกวันเนาะวันละ30ตะกร้าโอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งลูกวันละ30ตะกร้านะคะ จัดจำหน่ายช่วงเวลา 10:30 น.นะจ๊ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะคุณแม่คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ของคุณแม่นะคะ คือกำลังใจของช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะ มาดูความน่ารักความสดใสนะบัวนะ นี่ดูที่หลับที่นอนนะคะ เวลาฝนมาก็แฉะนิดนึงแม่ควานถึงได้นำคะแนนที่ได้นะคะ มาทำการลงทรายให้นางหนึ่งรถนะคะ อย่าเล่นโซ่ลูกหิวน้ำแล้วมั้งกินน้ำก่อนไหมอะบัวมากินน้ำลูกมาเร็วมานี่มา เอามาเร็วมาตักน้ำ กินน้ำก่อนนี่มันร้อนเร็วๆๆคนเก่ง ตอนนี้ก็จะเอาน้ำให้นางกินก่อนนะคะเดี๋ยวลดให้นางก่อน มาหันมาทางนี้แล้ว อาบก่อนก็ได้มา <coughs> งอนอะไรอีกเนาะเดินไปทางนู้นแล้วไม่สนใจเลย น้ำท่าไม่กินแล้วเนี่ยงอนอะไรอีกอะลูก มาเร็วมาลูกมาเร็วคนเก่ง คนเก่ง ดูมือนางนะคะแม่จ๋าดูมือนางเนาะ มันก็เปียกแม่ดิทำงั้นมานี่มาสายมันไม่ถึงนะนี่ มา บัวมาเร็วลูกเร็ววันนี้พ่อควายไม่อยู่นะจ๊ะไปวิ่ง นำคะแนนที่ทำการ จัดจำหน่ายผลไม้ออนไลน์ได้นะคะไปวิ่งหาอ้อยนะคะให้เขาได้รับประทานนะคะ มาเดินมาเร็วลูกเร็ว มา มาบัวมา งอนอะไรอีกเนาะทำหน้าบึ้งตึงอีก ไม่ทักทายไม่สวัสดีเลยวันเนี้ย พ่อหนูยังไม่มาลูก มา ได้เบนมา ตักเอาเก็บตักเอา ตักอย่าแย่งแม่อย่าแย่งแม่ ตัก เอาใส่ปากกินอย่าดึงไปแรงนะเดี๋ยวสายมันหลุด หลุดแล้วหลุดแล้ว นี่กินน้ำตอนกลางวันนะคะ อย่าดึงไปอย่าดึงอย่าดึง มานี่มานี่มานี่สายมันจะหลุดนี่ดื้อด้วยนี่ดื้อด้วยนี่ ก็ตอนนี้นะคะพ่อควานนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ได้อ้อยมา1 คันรถนะคะ เพื่อให้นางได้รับประทานเนาะ นี่นะคะ วันนี้ได้อ้อยมาแล้วได้กินแล้วลูก